ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ คลิปนี้นะคะเมย์อยากจะมาแชร์นะคะ เป็น everyday routine ของเมย์เวลาที่ช่วงสภาวะที่โรคระบาดแบบนี้แล้วเราต้องใส่หน้ากากกันต่อเนื่องยาวนานมากนะคะ มีการเตรียมผิวก่อนที่จะใส่หน้ากากไม่ให้มันเลอะ หรือว่าให้มันเลอะให้น้อยที่สุดยังไงนะคะ เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าจะให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เลอะเลย ก็คือว่าแต่งครึ่งหน้า ก็คือแต่งเฉพาะตาคิ้วหน้าผากอะไรตรงนี้ไป แต่แน่นอนว่าบางทีมันก็เวลาเปิดหน้ากากออกมาอาจจะดูแบบเวอร์เวิร์นถ้ามันมี contrast กันค่อนข้างเยอะเนาะ พื้นที่ตรงเนี้ย แต่งได้แต่น้อยที่สุดนะ โดยที่วันนี้นะคะเมย์ก็ทำความสะอาดมือมาอย่างเรียบร้อยทุกครั้งตอนนี้นะคะ สิ่งสำคัญของการก่อนแต่งหน้าคือทุกคนต้องล้างมือนะ ให้มือสะอาดนะคะ แล้วก็ ผมสาวๆหลายคนมองข้าม ก็คือว่าเราควรมัดผมนะคะ ช่วงนี้มวยก็ได้ห่างมาก็ได้จะเป็นกิมมิคอะไรก็ตาม แต่ก็คือว่าการเก็บผมมันก็ลดพื้นที่ผิวของการที่เชื้อโรคมันจะมาโดนเราบางที เราไม่รู้ว่าละอองมาจากทางไหน ถ้าโดนผมเราไม่ได้สระทุกวันมันก็มีความเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นสำหรับเมย์นะคะ ช่วงนี้เมย์ก็เลยจะมัดผมตลอดเวลา เมย์จะใช้เป็นตัวโทนเนอร์นะคะ Treatment Essence แบบนี้พวก มอยส์เจอไรเซอร์ อะไรที่เป็นชุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใส่หน้ากากเนี่ยบางทีอาจจะต้องเลี่ยงนิดนึง เพราะว่ามันมีความฉ่ำมันก็จะเลอะได้ง่ายนิดนึงนะ จากนั้นนะคะเมย์จะใช้เป็นตัวไอเทมกันแดดที่มี pigment ด้วยนะคะ ช่วยในการปรับสีผิวได้ในระดับหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้เมย์จะใช้เป็นจองแซมุนตัวนี้เป็นโทน Manner Base มีความสีเนื้อเนื้อนิดนึงนะคะ เมย์ก็จะลง พื้นที่กว้างๆโดนหน้ากากไม่ค่อยเลอะมากเท่าไหร่นะคะ เพราะ pigment มันไม่ได้แน่นมาก ทีนี้ในส่วนของรองพื้นนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะแนะนำเป็นรองพื้นแบบ matte หรือว่าเป็นแป้งหรือเป็นนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่า cushion ก็ยังคงเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ใช้ง่ายอยู่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือก space ในการลงนิดนึงนะ โดยที่วันนี้เมย์ก็จะใช้เป็นของจงแซมุนนะคะ ตัวนี้เป็น Skin Noodle Cushion นะคะ จะเป็นหน้าตา packaging ปกติใช่ไหมคอลเลคชันตรุษจีนที่ผ่านมาเขาก็มีเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ตอนนี้กลายเป็นสะสมไปแล้ว ล่าสุดคือออกมาเป็นคอลเลกชันใหม่ทุกคนสีน่ารักมากนี่เลย สีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชัน Welcome Pink นะคะ ก็คือด้านในเนี่ยเหมือนกันหมด คือผลลัพธ์ประสิทธิภาพเหมือนกันหมด แต่ว่าดีไซน์เคสก็มาเป็น limited นั่นเองนะคะ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือในหนึ่งกล่องเนี่ยปกติเราจะมาเป็นตลับหนึ่งอันพร้อม refill ด้านในแล้วก็มี refill ที่เป็นซองหนึ่งอันใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัว Collection Welcome Pink อันนี้นะคะ เขามาเป็นหนึ่งกล่อง มี refill อยู่ในตลับหนึ่งอัน แถมเพิ่ม refill อีกสองซองแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆสิ่งที่พิเศษก็คือ Puff cushion ตัวนี้เป็นโฮโลแกรมทุกคนคือมีความเรืองแสงรุ้งริ้งฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงสำหรับวันนี้นะคะเมย์จะมาใช้เป็นเจ้าตัวตลับที่เป็นตรุษจีนนะคะคอลเลคชันพิเศษเพราะว่าอันนี้ยังไม่หมดนะคะสีข้างในเป็น medium ก็คือเหมือนกับตัวรุ่นนี้เวลาเราลงนะคะเราก็จะแตะแค่ไม่เยอะมากนะจากนั้นก็ buff นะคะบริเวณที่เป็น palette ตรงนี้ของเขาพื้นที่ที่ลงเนี่ยส่วนใหญ่นะคะที่มันอยู่นอกหน้ากากก็คือว่าสามารถลงได้ปกติอย่างเช่นบริเวณหน้าผากเพราะว่าเป็นส่วนที่แต่งได้มากที่สุดนะเมย์ก็จะลงตรงช่วงกลางหน้าผากนะคะแล้วก็ไล่ลงไปบริเวณกรอบหน้าจากนั้นเนี่ยพื้นที่ใหญ่ๆนะคะที่เราอาจจะต้องการให้มันเนียนขึ้นก็คือพื้นที่หน้าแก้มอย่างใครแก้มเยอะๆแบบเมย์เนี่ยแน่นอนว่าหน้ากากนะคะขูดตรงบริเวณพื้นที่แก้มเยอะมากๆแน่นอนนะเมย์ก็จะไม่ค่อยลงตรงนั้นเท่าไหร่เมย์จะอ้อมมาอยู่ตรงแถว คางอะไรอย่างนี้จมูกตรงนี้ จากนั้นเมย์ก็จะ conceal ใต้ตาใต้ตานี่ปกติเลยแต่ก็ไม่ต้องลงหนามากบางทีหน้ากากบางอันอะก็คือว่าใหญ่ไงสามารถปิดมาจนถึงใต้ตาได้เลยนะทุกคน อันนี้เราก็ ใช้ในพื้นที่ที่ safe safe สำหรับใครที่เปลือกตาคล้ำบอกเลยว่าอย่าลืม ใช้ส่วนที่เหลือจาก cushion นะ tap tap บริเวณเปลือกตานิดนึงส่วนที่เป็นปลายจมูกแนวแก้มอะไรตรงนี้เราพยายามลงให้บางที่สุดถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะคะปลายจมูกอะไรอย่างเงี้ยขูดง่ายมากนะคะก็เลี่ยงๆไปแล้วกันเนาะทีนี้หลายคนช่วงนี้ใส่หน้ากากจะเจอปัญหาแบบเดียวกับเมย์จะมีสิวที่เกิดจากการเสียดสีนะคะตามแนวบริเวณช่วงแบบแนวกรามหรือใต้คางแบบนี้นะทุกคนถ้าออกไปแถวนี้ไม่ได้ไปไหนไกลมากเนี่ยเมย์ก็จะไม่เน้น conceal ในส่วนรอยสิวพวกนี้นะเพราะว่าเมย์รู้สึกว่ายิ่งไป conceal มันก็ยิ่งเหมือนไปกวนมันนะคะแต่ว่าถ้าใครที่จะต้องออกงานหรือว่าต้องมีปลดหน้ากากออกมาบ้างนะคะคอนซีลเลอร์ที่แนะนำก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่มีลักษณะเนื้อแห้งเกาะอยู่ที่สิวได้ค่อนข้างดีนิดนึงนะคะอย่างตัวที่เมย์เคยใช้แล้ว work ก็คือตัว บี เค ตัวนี้ที่เป็นรุ่น Retouch นะคะเกาะสิวได้ดีแต่แน่นอนว่าเวลามันโดนหน้ากากถ้าเราพูดเยอะๆมันถูเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะหลุดบ้างในวันนี้เนี่ยเมย์เน้นเรื่องของการเป็น routine ของเมย์มากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เมย์ก็จะโป๊รอยสิวอย่างนี้ไปนะทีนี้เพื่อให้ผิวที่เราลงไปเนี่ยมัน matte แล้วก็ลื่นนะคะลดโอกาสในการที่รองพื้นจะไปติดหน้ากากก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะสำหรับเนื้อแป้งฝุ่นที่แนะนำนะคะก็จะเป็นอย่างตัวนี้เลย Jungsaemmool Pro Lasting Finish Powder นะคะตัวนี้ Bare Skin เมย์จะใช้คู่กับพัฟของเขาละเอียดสูงมากสีขาวนะคะแล้วก็ลื่นมากทุกคนมันจะเป็นเนื้อที่เคลือบผิวอะพอเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยผิวเราจะรู้สึกลื่นมากๆนะคะคือ set makeup เกาะ makeup seal makeup มันคุมมันได้ดีจนทำให้แบบ finish ตรงแป้งเนี่ยมันลื่นไปเลยบริเวณไหนที่เป็นโซนหน้ากากอาจจะลงเยอะหน่อย จะบอกว่าเมย์ชอบแป้งฝุ่นแล้วก็พัฟของเขามากคือพัฟเขานุ่มนุ่มดีมากแล้วก็แป้งฝุ่นคือเนื้อดีมากเนี่ย ลื่นผิวไปหมดเลยสิ่งสำคัญตอนนี้ที่เป็นมงของหน้าเลยก็คือคิ้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับไอเทมเขียนคิ้ววันนี้นะคะเมย์ก็จะใช้เป็นของjungsaemmoolเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็น Refining Color Bony Brow นั่นเองเหมือนดาบนะคะแบบนี้นะคะกับอีกด้านหนึ่งก็คือเป็น spoolie แบบนี้ดำอมเทาอ่ะทุกคนใกล้เคียงกับสีผมจริงมากๆผมธรรมชาตินะคะเมย์ใช้วิธีว่าถมช่วงคิ้วที่มันบางๆเติมลงไปให้มันดูเสมอกันเขียนดูเหมือนน้อยนะแต่ก็คือว่าคิ้วเสมอ เหมือนไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นแต่งตากรุบๆค่ะทุกคนลุคที่เราจะแต่งก็ส่วนใหญ่ก็คือเบามากๆนะคะเน้นในเรื่องของการให้มิติขึ้นมาให้ตามันดูมีอะไรขึ้นมานะคะอย่างวันนี้เราก็จะใช้ eyeshadow สีน้ำตาล light บริเวณช่วงหางตานิดนึงนะให้มันดูแบบ เป็นกระบอกตานะคะจากนั้นไฮไลท์เปลือกตาเบาๆนิดนึงนะคะให้มันดูมีเงาๆนะคะอันนี้เป็นไอเทมที่นี่น่าจะ discon ไปแล้วในjungsaemmoolนะคะแต่ว่าอยากเอามาใช้ก็เลยมาใช้ให้ดูตัวนี้เป็น Tinted Place นะคะสีโกเอาง่ายๆก็คือว่าไฮไลท์อะไรก็ได้ที่มีความเงา เมย์ไปดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะมาปัดแก้มกันโดยที่แก้มก็เป็นแบบฝุ่นปกติเลยในส่วนของริมฝีปากเนี่ยเมย์จะมีอยู่สองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็คือว่าทาลิปมันทาลิปบาล์มไปเลยนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องของสีจะเลอะหรือเปื้อนอะไรกับอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือว่า matte ไปเลยปังไปเลยแน่นไปเลยเปิดมาก็คือแบบดูมันหน้าครบอะเหมือนหน้าเต็มนะคะโดยลิปสติก matte ที่ทนนะคะแล้วก็ถ้าที่เมย์ลองใช้ในช่วง situation แบบนี้นะคะก็จะมีตัวนี้เลย For You to Kiss Me Harder two นั่นเองนะคะเขาก็จะมาเป็นลิปจิ้มจุ่มแบบนี้สีเยอะมาก matte แห้งแล้วก็เนี่ยถ้าทาแล้วใช้นิ้วเกลี่ยคือแทบจะเป็นเนื้อเดียวกับปากไปเลยแต่เราอาจจะต้องเตรียมผิวปากดีๆนิดนึงเพราะว่ามัน matte แล้วก็แห้งมากจริงๆนะคะสีที่เมย์ใช้เมื่อกี้คือเบอร์ยี่สิบหก I am Virgin นะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ลุคมันดูแน่นดูเต็มดูแบบสีชัดขึ้นมานิดนึงเมย์ชอบใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่ตัวนี้ชื่อ Cherry Blossom นี่นะคะหน้าเราก็จะดูแบบเต็มขึ้นมาทันทีพอเวลามันมีสีปากนะอันเนี้ยพูฟได้เลยว่าแบบ matte จริงๆนะคะแทบไม่หลุดออกมาเลยที่เราแต่งทั้งหมดเนี่ยตัวหนึ่งที่ช่วยล็อกแล้วก็ช่วยทำให้ makeup เราเลื่อนน้อยที่สุดนะคะแล้วก็ดีมากๆใน situation แบบนี้นะคะก็คือนี่เลย Urban Decay นะคะตัวนี้เป็น All Nighter Anti Pollution นะคะมันจะต่างจากตัวรุ่นปกตินิดนึงตรงที่ตัวนี้ก็กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือว่าซีลดีมาก ในส่วนของหน้ากากนะคะจริงๆเนี่ยหน้ากากมันก็มีหลายแบบนะคะทั้งที่เป็นหน้าหน้ากากอนามัยที่เป็นเส้นๆแบบปกติแบบนี้นะคะหรือว่าหน้ากากผ้าที่เป็นทรงสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้รวมถึงหน้ากาก ทรี ดี ตัวหน้ากากรุ่น ทรี ดี เนี่ยจะเป็นหน้ากากที่ makeup หรือเครื่องสำอางติดน้อยที่สุดไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้แน่นอนมีหน้ากากก็คือว่าดีแล้วจริงๆนะคะหน้ากากก็คือหายากมากนะคะเพราะฉะนั้น หน้ากากอะไรก็ได้แหละเอาเป็นว่าให้มันมีคุณภาพกันเชื้อโรคได้กัน droplet ได้นะคะลุคที่เมย์แต่งประจำประจำนะคะก็จะเป็นประมาณนี้อยากให้ทุกคนนะดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าเอามือขยี้หูขยี้ตาขยี้จมูกขยี้ปากอะไรอย่างเงี้ยหยิบจับอะไรก็ให้ระวังนะคะในส่วนของใครที่สามารถ work from home ได้นะคะหรือว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะส่วนตัวเมย์ก็แนะนำให้อยู่บ้านนะคะเพื่อทำให้หมอและพยาบาลผู้ที่เขาออกไปเป็นด่านหน้าให้เราเนี่ยทำงานกันได้สะดวกมากขึ้นการแพร่กระจายมันจะได้ลดลงนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะธุรกิจอะไรต่างๆก็อาจจะหยุดชะงักกันไปนิดนึงแต่เดี๋ยวเราค่อยเริ่มกันใหม่นะคะวันนี้ก็ถือว่ามาแชร์สิ่งเล็กๆน้อยๆละกันที่เมย์ทำได้นะคะมาให้ทุกคนได้ดูแบบนี้อ่ะลืมให้ดูนะคะอันนี้ลองคุยไปพูดไปตัวรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ขูดติดออกมามากนะคะใครที่แบบอยากช้อปปิ้งในช่วงนี้นะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาของการช็อปออนไลน์ของเราแล้วนะคะอย่างตัวjungsaemmoolอันเนี้ยที่เมย์มาอัปเดตให้ดูนะคะทุก item นะคะก็คือสามารถซื้อได้ในออนไลน์ของเขานะคะเดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะช็อปกันไปเลยจ้ะอันนี้ปลอดภัยแล้วก็ safe แน่นอนนะ
To me, blushing bunny, so you're so funny. Oh, you're my honey bear. Feel so connected when you say.